ก่อนหน้านี้บอกเลยว่าทำงานหนักเจอแดดเยอะมากไปไหนมาไหนก็คือแบบว่าโหทำให้หน้าเนี่ยโทรมมากๆเลยนะคะทุกคน
แต่ว่าตอนนี้นะคะมิรันไม่กลัวแล้วค่ะ เพราะว่านี่เลยค่ะมี Magenta Enchant นะคะ ที่เป็นกันแดดที่พกติดตัวตลอด
นี่เลยค่ะจะให้ดูนะคะว่าเนื้อครีมเนี่ยค่อนข้างที่จะบางเบานะ แล้วก็เกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบด้วย
แล้วก็ซึมไวมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยตัวกันแดดมี SPF ห้าสิบ PA บวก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 ไปเลย ปกป้องผิวได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็ยังมีไฮยาลูรอนถึง แปด ชนิดกันเลยไม่หมดนะคะ
ยัง
ผ่านการทดสอบจากสถาบันเดิมสแกนเอเชีย ผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถใช้ได้แน่นอน
และนี่นะคะจะเป็นตอนเกลี่ยเนี่ยให้เห็นกันชัดๆเลยว่าเกลี่ยง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญพอตอนทาเนี่ยหน้าก็จะสว่างขึ้นมาในหนึ่งระดับด้วยนะ สรรพคุณแน่นขนาดนี้บอกเลยว่าถ้าเจอ activity ไหนนะคะ มิรันก็ไม่กลัวแล้วค่ะ กล้าที่จะท้าแดดมากขึ้นนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกเลยมิรันมี
Magenta Enchant นะคะ ที่พกติดตัวเป็นไอเทมเด็ดเลย
มี item ดีๆแบบนี้แล้วมิรันก็เลยอยากมาป้ายยาเพื่อนๆนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองกันนะ ใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวมิรันจะแปะพิกัดไว้ให้นะ